สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ อี พี ที่ สามสิบสาม นะคะอ่าแล้วก็จะมาอ่านไพ่เนาะให้ไพ่แบบ โชว์นั่นโชว์นี่ออกมาให้เราเห็นแล้วเราก็จะอ่านเป็นเรื่องราวอะไรเงี้ยเหมือนเดิมนะคะ เหมือน อี พี ก่อนๆ วันนี้เค้กจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ Illuminati อ่านถูกไหมถูกแหละเอด้านหลังก็จะเป็นเขียวๆอย่างนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะสีสันสดสดสดใสสดสดสดใส อ่าเราก็จะสับไพ่แล้วก็อ่านเหมือนเดิมนะคะ ใน อี พี นี้มันอาจจะ อ่าเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ ตรงกับเรื่องราวในอดีตปัจจุบันหรืออาจจะเป็นเรื่องในอนาคตก็ได้นะคะ ยังไงก็ลองฟังดูนะคะ หรือมันอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวขอสับไพ่แป๊บหนึ่ง ไม่ได้ใช้สำรับนี้นานเหมือนกันนะ หมายถึงว่าในการดูแบบดูทำคลิปอะค่ะ อืม ครึ่งหนึ่งเนาะ โอเค เริ่มเลยนะคะ ตอนนี้ตัวเขาค่อนข้างที่จะ นิ่งมากๆเลยนะคะ นิ่งแบบที่ว่า ไม่พูดคุย ไม่ทำอะไร ไม่ฟังด้วย แบบนิ่งไปเลย ไม่ ไม่อยากแตะต้องความสัมพันธ์นี้ ไม่อยาก ไม่อยากพูด ไม่อยากฟัง ไม่อยากดีลอะไรอีกในความสัมพันธ์นี้ ส่วนตัวคุณเองก็กล้าๆกลัวๆ ไม่กล้าเข้าไปคุยกับเขา ทั้งที่ใจจริงแล้วอ่ะคุณอยากจะคืนดี อยากจะปรับความเข้าใจอะนะคะ กับเขา สำหรับเขาอ่ะ เขามองว่าตัวคุณน่ะ เคยน่ารัก เคยมีเสน่ห์ เคย เคยเป็น Queen of Wands อะ แบบที่ว่าแต่มันกลับหัวเนาะ เป็น เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเอง เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไร เป็นคนที่เคย independence เคยมีอิสระในตัวเองมาก่อน เคยแบบว่า เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบที่เขาหลงรักอะค่ะ แต่พอได้มาคุยทำความรู้จักหรือว่าคบหากันจริงๆแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ย มันหายไป ตัวตนของผู้หญิงคนนี้หายไป ความมีเสน่ห์หายไป ความครีเอทีฟ ความเป็นตัวของตัวเองจากที่ คุณเคยใช้เวลาส่วนตัวของคุณไปกับเพื่อนกับการดูซีรีส์ทำนั่นทำนี่ทำงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณเอาเวลามาให้เขา มากจนเกินไป จนเขารู้สึกว่า คุณที่เคย มีเสน่ห์ คุณที่เขาเคยถาม ว่าเออวันนี้ไปทำอะไรมาเล่าให้ฟังหน่อยสิอะไรเงี้ย คุณคนนั้นน่ะหายไป เพราะเขาอ่ะรู้ทุกเรื่องของคุณ คุณใช้เวลากับเขาเยอะมีอะไรก็บอกอะไรอย่างเงี้ย จนจนเขาแบบ รู้สึกว่า เสน่ห์ตรงนั้นอะมันมันหมดไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณยังไม่ยอมแพ้กับเขานะ ไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ คุณรักเขามาก แล้วคุณจะไม่ยอมเสียใจ คุณอยากคืนดีกับเขา อยากปรับความเข้าใจอะนะคะ ตัวเขาอะ ตัวเขารอเวลา รอเวลาและพยายามมองไปข้างหน้า มองหาสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แบบเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเองอะค่ะ ว่า เออ เขาจะทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ เขาจะเปลี่ยนงานไหม เขาจะอยู่ที่เดิม หรือเขารอนั้นรอนี่เสร็จแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคิดเรื่องของตัวเอง ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คิดในเรื่องของ ของเขา คุณอยากจะไปง้อเขา อยากจะพูดคุย อยากจะกลับไปบอกว่า เรายังรักเธออยู่นะ ให้โอกาสเราหน่อยได้ไหม ซึ่งเขาจะไม่ยอมคุยนะคะ เขาจะ เขาจะเหมือนเดิมเลย ก็คือไม่ยอมคุยแล้วโฟกัสที่ตัวเองอะไรประมาณเนี้ย คุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าเขาโฟกัสที่เรื่องการงาน แล้วก็ไม่ค่อยสนใจคุณไม่อยากพูดคุยกับคุณเลย ทำไม ทำไม คุณจะตั้งคำถามแบบนี้ แล้วก็ ตัวคุณน่ะ มีแอบคิดด้วยนะว่าเขากิ๊กคนที่ทำงานหรือเปล่า เขามีใครที่ทำงานเขาหรือเปล่า ทำไมเขาแบบอะไรอะไรก็ไปกินข้าวกับคนที่ทำงาน ไป ใช้เวลากับเพื่อนที่ทำงาน หรือว่าทำงานแล้วกลับบ้านดึกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ค่อยให้เวลากับคุณ ไม่พูดคุยกับคุณเลยในเรื่องที่มันควรจะคุยกันอะไรประมาณเนี้ย เออ ซึ่งตัวเขาไปโฟกัสที่การงานตัวเองแล้วก็การเงินจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่รู้ว่า เขาจะถือสถานะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไว้ได้อีกนานแค่ไหน เพราะตอนเนี้ย เขาแทบจะไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ถือมันไว้แล้วอะ แบบ แต่เขาก็ยังไม่ได้ปล่อยไปอะนะคะ เขา เขา เขากำลังคิดอยู่ว่า เขาจะอยู่ตรงจุดเนี้ยไว้ได้อีกนานแค่ไหน ตรงจุดที่มันกึ่งกึ่งกลางๆ เอ่อ เพลงนั้นน่ะ กลับตัวก็ไม่ได้ กลับตัวก็ไม่ได้ เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง อย่างนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่า มัน มัน มันจะยังไงต่อ มันจะไปซ้ายไปขวา มันจะ มันจะยังไงต่อไหม แต่คือให้ปล่อยก็ยังปล่อยไม่ได้ จะให้เดินไปข้างหน้าแบบเต็มสตรีม เหมือนคนเลิกกัน เลิกคุยกัน หรืออะไรอย่างเงี้ย เขา เขาก็ยังทำไม่ได้ ส่วนตัวคุณก็แบบ พอเขาไม่คุยอ่ะ คุณพยายามเท่าไหร่เขาไม่คุย คุณก็แบบเริ่มจะคิดไม่ออกแล้วว่าคุณจะ คุณ คุณจะดำเนินความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้ยังไง เพราะการดำเนินความสัมพันธ์มันคือการ การที่คนสองคนต้องร่วมมือกันเนาะ ความสัมพันธ์มันถึงจะไปข้างหน้าไปต่อได้ แต่อันเนี้ยมันเหมือนทำอยู่คนเดียวแล้วทำแบบที่ไม่รู้ด้วยว่าจะได้รับชัยชนะไหมอ่ะ มันก็เลย มันก็เลย ไปต่อไม่ได้ ตัวเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเขา เขาคิดว่ามันมันไม่น่าจะ work อีกแล้ว และเขารู้ ไม่ใช่รู้สิ เขาคิดว่าการที่เขาไม่พูด แต่การกระทำเขาอะชัดเจนขนาดเนี้ย คุณน่าจะรู้ รู้ได้จากการกระทำเขาแล้วว่าเขาไม่อยากไปต่อ เคยได้ยินเป็นแบบทำไมต้องให้พูดในเมื่อการกระทำก็ชัดเจนอยู่แล้ว ส่วนตัวคุณอะ เหมือนคุณก็ ก็ดูออกนะ คุณคุณก็ดูดูรู้เหมือนกันว่า มัน มันเปลี่ยนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่การยอมรับความจริงอะ มันยาก คุณก็เลยเลือก ที่จะ ไม่เลิกกับเขาโดยทันทีแบบตัดขาดเด็ดขาด แต่คุณเลือกที่จะอยู่ไปแบบเนี้ย อยู่ไปแบบเจ็บๆ แล้วก็หวังว่า เขาจะกลับมารู้สึกเหมือนเดิมได้ คุณคิดถึงขั้นที่ว่าถ้าเขาจะอยากคุยกับคนอื่นน่ะ คุณยอมอยู่ในความสัมพันธ์เราสองสามคนน่ะ เพราะคุณคุณทำใจไม่ได้ที่จะไม่มีเขา ส่วนตัวเขาเองอ่ะ มันเป็นเหมือนกับว่าเขารู้ว่ายังไงความสัมพันธ์นี้ก็จะจบอะนะคะ แต่ แต่ในเมื่อตัวคุณไม่ยอมจบอะ มันก็เลย มันก็เลยจะถือไปแบบเนี้ย เพราะว่าเขาอะไม่พูดอยู่แล้ว เค้กมองว่าเขาไม่บอกว่าเราเลิกกันเถอะ เขาไม่พูดอยู่แล้ว แต่การกระทำเขาอะชัดเจนนะคะ เป็นอารมณ์แบบว่า actions louder than word อะไรประมาณเนี้ย ส่วนเนี่ยเขาไม่ เขา เขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์นี้อีกแล้วนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะพยายามที่จะรวบรวมความกล้า พยายามที่จะแบบไม่เสียใจ พยายามที่จะแบบ เออ อยู่ๆไปก่อน อยู่ไปก่อน คุณชินกับการมีเขา คุณอยู่ไม่ได้ถ้ามันไม่มีเขา คุณพยายามรวบรวมความกล้าให้ได้มากที่สุด รวบรวมความ ความที่แบบว่า คุณไม่ได้รวบรวมความกล้าจะเลิกกับเขานะ คุณรวบรวมความกล้า พยายามทำตัวใหม่ พยายาม พยายามทำให้เขารักคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งความพยายามของคุณอะ เค้กมองว่ามันทำให้คุณ สวยขึ้นดูดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และแน่นอนมันก็จะมาสู่การ มันจะวนกลับมาสู่วงจรการอยากสื่อสารอีกครั้งหนึ่งกับเขาอะนะคะ ว่า คุณยังรักเขานะ ยังอยาก ยังอยากถือความสัมพันธ์นี้ไป เขาจะเดินไปกับคุณไหมอะไรประมาณเนี้ย คือคุณ คุณยังรักเขา ยัง ยังรักเขาอยู่อะนะคะ แล้วเขารู้ด้วยว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขา เขารู้นะคะ ไม่ใช่เขาไม่รู้ แต่ว่า อื้อหือ เขารู้ว่าคุณรักเขา แล้วยิ่งเขารู้ว่าตัวคุณพยายามมากเท่าไหร่ที่จะดึงเขาไว้ เขายิ่งไม่กล้า ไม่กล้าทำร้ายจิตใจคุณ ไม่กล้าทำให้คุณเสียใจ ไม่กล้า ไม่กล้าพูด คนคนนี้คิดว่าถ้าเขาพูดออกมาว่า เราเลิกกันเถอะ เราไม่ได้รู้สึกกับเธอเหมือนเดิมแล้ว อะไรประมาณเนี้ย มันจะเป็นการเอาดาบปักหัวใจคุณ เป็นการทิ่มแทงหัวใจคุณอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาทำไม่ได้ แต่การเขาเลือกทำผ่านการกระทำแทนให้คุณรู้ ซึ่งคุณน่ะทำใจเลิกไม่ได้ แล้วคุณก็อิกนอ ไม่สนใจ ไม่สนใจการกระทำเขาว่าอันเนี้ยที่เขาสื่อสารอยู่เนี่ย มันคือการบอกเลิก แล้วคุณไม่สนใจ แล้วคุณก็ดึง ดึงความสัมพันธ์ไว้ และพยายามอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไปแบบปล่อยเบอร์ แบบ คล้ายๆคุณพยายามบอกตัวเองว่า เขายังรักเราอยู่ แล้วคุณก็อาจจะไปเล่าหรือพูดกับเพื่อนหรือตั้งคำถามกับเพื่อนว่าแบบ ทำยังไงเขาจะกลับมา หรือคุณอาจจะมาดูหมอ แล้วคุณก็แบบว่า เขายังรักเราอยู่ไหมคะ เขาจะกลับมาไหมคะ เขาจะอันนี้ไหมคะ เรายังอยากอยู่ในความสัมพันธ์กับเขา เราจะอยู่ไปแบบไม่จับผิดเขา ไม่ระแวงเขา ไม่นั่นไม่นี่ แต่ลึกๆข้างในคุณน่ะทุกข์มาก คือคุณแสดงออกแบบ The Fool อะ แบบอยู่ได้อยู่ได้โอเค เพราะเรารักเขาไง ให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเรานี่แหละ ไม่ปล่อยไปไหนหรอก เรารักเขา เรารักเขา แต่ข้างในคุณน่ะแบบ มันแปดดาบอะ คุณเดินออกมาจากไอ้กรงที่เป็นดาบปักปักปักเนี่ยได้ แต่คุณไม่ ไม่ free yourself ไม่เดินออกมา นะคะ ซึ่งตัวเขาอะ ด้วยความผูกพันน่ะ ด้วยความผูกพันและเขาไม่กล้า ไม่กล้าที่จะบอกเลิกคุณอย่างที่เค้กบอกอะ มันจะมีบ้างที่เขาทำดีกับคุณนะคะ มันจะมีบ้างที่เขาทำดีกับคุณ จริงๆอะ มันมีหลายแว็บเลยนะ ในความคิดเขาที่ว่าคุณกับเขาเนี่ย เป็นคู่กันหรือเปล่า King of Cup กับ Queen of Cup เราเป็นคู่กันไหมนะ เราเป็นคู่กันไหมนะ อะไรประมาณเนี้ย แต่พอเขาคิดอะไรแบบนี้ค่ะ ว่าเป็นคู่กันไหม เขากลับมองเห็นปัญหา ปัญหาเหล่านี้ที่มันจะต้องแก้ คือเหมือนคนสองคน มันเริ่มเข้ากันไม่ได้ ความรู้สึกก็ห่างใจก็ห่างเริ่มห่างห่างห่างจนจน จนมีแต่ปัญหาเข้ามาแทนที่ มีแต่เรื่อง complain กันและกัน มีแต่เรื่องที่แบบติฉินกันไปมาอะไรประมาณเนี้ย แล้วคือไพ่มันกลับหัวแบบนี้ เขาเลยเลือกที่จะแบบมองว่าปัญหามันแก้ไม่ได้อีกแล้ว ในขณะที่ตัวคุณมองว่าเขาอ่ะไม่แก้ปัญหา จากที่เขาเคยคิดว่าเป็นเนื้อคู่กันอะไรเงี้ย ณ ปัจจุบันเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มัน มันไม่ใช่หรอก มันคงไม่ใช่แล้วอะไรประมาณเนี้ย อืม ตัวคุณเองก็เห็นความจริงแล้วนะคะว่าอนาคตมันไปด้วยกันไม่ได้ Ten of Coins กลับหัว เอาจริงๆเขาเครียดนะ จะบอกว่าเขา ไม่กล้าที่จะพูดแบบ เขาเรียกอะไรอะ coward หรอ ภาษาไทยเขาเรียกขี้ขลาดที่จะบอกเลิก วันที่บอกรักอะกล้าบอกรัก แต่วันที่จะบอกเลิกไม่กล้า เครียด ไม่กล้าเลย ไม่กล้าพูด กลัวคุณเจ็บ และกลัวที่จะเป็นคนผิด เพราะ เพราะคิดว่าคนที่บอกเลิกก่อนผิด เป็นจะจะเป็นฝ่ายแบบทำผิดอะไรเงี้ย เพราะเป็นคนที่ทิ้งไป เขาเลยไม่พูด ในขณะที่ ตัวคุณค่อยๆใช้เวลาเหล่านี้ ไอ้ที่มันเจ็บปวดเจ็บปวดมันเรื่อยเนี่ย คุณจะเริ่ม เริ่มทำใจได้ เริ่มถอยห่างได้ทีละน้อย เริ่มแบบ โอเคแหละ ยังยื้อเขาไว้เพื่อให้ตัวเองแบบค่อยๆฮิว เพราะปล่อยให้เขาหายไปไม่ได้ รู้สึกใจจะขาด ก็เลยค่อยๆฮิว ค่อยๆถอยออกมา นะคะ แล้ว โอ้โห เมื่อกี้เคคิดว่าคุณจะค่อยๆทำใจได้แล้วนะ แต่พอเจอใบเนี้ย สิบดาบคือ ความเฉยชาของเขาอ่ะ มันทำให้คุณแบบ สามวันดีสี่วันไข้อ่ะ คุณอาจจะพูดกับเพื่อนคุณว่า วันนี้ทำใจได้แล้ว อืม ไม่มีเขาก็ไม่เป็นไร ถึงยังไม่เลิกกันก็เหมือนเลิก วันต่อมาโทรหาเพื่อน ร้องไห้ ไม่ไหวอะไรประมาณนี้แบบไม่ไหวรักเขา ไม่มีเขาอยู่ไม่ได้ เค้กนึกถึงเพลงนั้นเลย ให้หมดละ ใบสุดท้ายเนี่ยเป็นไฮโรแฟนต์กลับหัวนะคะ เขามองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์นี้ และ เขารู้ว่าอีกไม่นานมันถึงเวลาที่ต้องแยกกัน เหมือนคล้ายๆจบวงจรกรรมแล้วก็แยกย้ายกันไปอะไรประมาณเนี้ย ส่วน ส่วนตัวคุณน่ะ ในอนาคตของคุณน่ะ คุณจะกลับมาเป็นคนที่ มีเสน่ห์นิ่ง และคิดมากขึ้นว่า ฉันจะให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตไหม ฉันจะให้คนคนนั้นเข้ามาในชีวิตฉันไหม คนที่มาจีบฉันสี่ห้าคนเนี่ย สี่ห้าคนเนี้ยจริงใจกับฉันไหม คุณจะคิดเยอะมาก คุณจะไม่แบบ ไม่ปล่อยให้ใครก็ได้เดินเข้ามาในชีวิตนะคะ อันนี้คืออนาคตของคุณ เค้กนึกถึงเพลงนั้นอะ ความเฉยชาคือการบอกลา โดยไม่ต้องออกเสียงใดอะของเต้นนะคะ ความเฉยชาคือการบอกลาโดยไม่ต้องออกเสียงใด เพลงนั้นน่ะ ใช่เลยคือแบบ เป็นเรื่องของ ของผู้ชายคนเนี้ยกับคุณอะอืม เอ่อโอเค ก็หมดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ คลิปหน้าเนาะ วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ บ๊ายบาย